สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัย ก็มีข่าวนะครับว่าคนขับรถตู้ข่มขืนเด็กอายุสิบสาม จนสติฟั่นเฟือนเลยเหม่อลอยเลยครับ เหตุมันเกิด เมื่อเดือนที่แล้วนะ วันที่หนึ่งตุลาคมนะก็คือว่าย่าเนี่ยก็เอาหลาน สาวคนเนี้ยขึ้นรถตู้คือรถตู้นี่ก็จะเป็นรถตู้ที่คุ้นเคยกันนะเขาก็จะวิ่งที่ขอนแก่นกรุงเทพกรุงเทพขอนแก่น ก็ เอาติดไป ไม่ใช่ติดไปให้รถตู้ไปส่งก็เป็นหลายคนไปส่งกันหลายคน แล้วปรากฏว่าก็ไปส่งให้กับพ่อแม่ซึ่งอยู่กรุงเทพคือปิดเทอมอ่ะ ก็ส่งไปอยู่กับพ่อแม่ ก็มันมีพิรุธตั้งแต่วันแรกแล้วเพราะวันแรก ย่าเขาบอกว่า จริงๆแล้วต้องไปถึงตอนเช้า ใช่ไหม ตามที่เคยไปกันปรากฏว่ารถตู้เอาหลานไปส่งตอนเที่ยง มันผิดเวลาไปรถตู้ก็อ้างกับพ่อแม่ว่ารถมันติด ก็เลยมาส่งเที่ยงจากนั้นก็อยู่กับพ่อแม่หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนะครับเดือน แล้วก็พ่อแม่ก็ส่งกลับมาขอนแก่นก็เอาเรียกรถตู้คันเดิมนั่นแหละ ส่งกลับมา พอมาถึงปุ๊บ เด็กคนนี้ก็มีอาการเหม่อลอยแบบ เวลานอนก็เพ้อพูดถึงน้าเดชน้าเดชอยู่ตลอดเวลาน้าเดชก็คือคนขับรถตู้ ก็ปรากฏว่าถามไปถามมาก็เด็กก็บอกว่าน้าเดชเนี่ย ข่มขืนเธอในบนรถตู้ เอาน้ำให้เธอกินแล้วเธอก็สลึมสลือก็โดนข่มขืนเลือดสาดเลย ในช่วงวันขาไปนะ แล้วตอนนี้คือย่าก็ไปแจ้งความแล้วไปแจ้งความ ที่ หนองแวง หนองแวงก็แถวขอนแก่นนะครับแต่หนองแวงบอกว่าคดีนี้มันคือบางกอกใหญ่ หนองแวงก็จะสนับสนุนขณะที่ บางกอกใหญ่ก็บอกว่าเหตุไม่ได้เกิดที่บางกอกใหญ่ เพราะที่นี่ไม่มีวินรถตู้ เหตุน่าจะเกิดแถวพาตาก็โยนกันไปโยนกันมานะครับก็สรุปแล้ว ไม่ได้เรื่องไง ย่าก็เลยออกมา ร้องเรียนออกมาความเห็นใจออกมาบอกกับสื่อ นะ สื่อก็เลย ออกมาพูดคุยเรื่องนี้นะครับปรากฏว่า คนขับรถตู้คนนั้นคือน้าเดชก็กลายเป็นปีศาจ เป็นที่หวาดผวา ของคนที่รู้จักน้าเดชแล้วก็หวาดผวาของคนในหมู่บ้าน ก็ทำให้กระบวนการรถตู้ก็กระเทือนไปเลย นะครับผม ปรากฏว่ายังไงครับ เหตุเกิดมาเดือนหนึ่งแล้วไง จะไปตรวจร่องรอยการข่มขืน ก็คงจะไม่มี แล้วทำไม ตอนที่ไปส่งทำไมพ่อแม่ ไม่ผิดสังเกตอ่ะ เออทำไมไม่ถามลูกอ่ะแล้วลูกทำไมไม่เล่าให้พ่อแม่ฟัง จนพ่อแม่ ส่งกลับอ่ะ แล้วก็ถึงมาเล่าให้ย่าฟัง งงงมา น่าจะงงมาปรากฏว่า ตำรวจก็เรียกน้าเดชไปนะ เรียกไปพูดคุยเสร็จก็ปล่อยตัวมานะปล่อยออกมา แล้วก็เมียน้าเดชก็ จะแจ้งความนะ ไอ้ย่าเนี่ย ไอ้ย่าเด็กคนเนี่ยหาว่าหมิ่นประมาทนะ เพราะว่าผัวเธอไม่ได้ทำ และสรุปยังไงรู้ป่ะครับ หลังจากที่เป็นข่าวอึกกระทึกคึกโครม สังคมก็ตราหน้าน้าเดชไปแล้ว นะ แล้วถ้าเป็นเรื่องจริงนะ น้าเดชก็ผิดยากนะเพราะมันเหตุเกิดเป็นปีเลย ใช่ไหมเพราะไปตรวจอวัยวะเพศ ไปตรวจร่องรอยการข่มขืน มันก็ไม่มีมันอาจจะมีฉีกขาดแต่มันมันก็ไม่ได้เจาะจงได้เพราะมันไม่น่าจะมี ดี เอ็น เอ ของน้าเดชแล้วอ่ะ แล้วก็ไปข่มขืนในรถตู้อ่ะ แล้วถ้าน้าเดชไปเอาไปล้างเอาไปดูดฝุ่น ออกมันเป็นเดือนแล้วมันก็ ก็ยากเข้าใจป่ะ แต่ปรากฏว่ามีพยานโผล่ออกมาครับสองคนด้วยกัน พยานคนแรกไปโดยสารรถตู้คันนี้ ก็เล่าให้ฟังว่าก็เดินทางปกติ แล้วก็ส่งเธอก่อน แล้วน้าเดชยังบอกกับเธอว่าคิวต่อไปเป็นหนูนะ อ่ะพอส่งเธอก็แสดงว่าน้าเดชนี่ก็จะไปส่งตามจุดตามจุดตามจุดนึกออกปะ เออมันก็ดีนะแบบว่าเอ้ยเราเราอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเราจะเข้ากรุงเทพ เราก็นัดวันเวลากับน้าเดชก็มาก็ส่งตามจุดตามจุดตามจุดอ่าใช่ไหม ตอนกลับก็อาจจะเอ้ยมีกลับไหมก็ส่งตามจุดมารับตามจุดตามจุดก็ได้โอ้โหมันก็ดีมากเลย เขาบอก ปกติอ่าเขาบอกอย่างนี้ แล้ว ไม่ได้มีเด็กอายุสิบสามคนเดียวไอ้ไอ้ไอ้พยานคนแรกที่นั่งรถตู้ไปบอกว่า ก็มีอีกคนหนึ่ง คือคิวต่อไปคือเด็กสิบสามแล้วก็มาคิวอีกคนหนึ่งอ่าโอเคเอ้ยฉันก็ ก็อาจจะบอกว่าเดี๋ยวไปส่งเธอก็ได้ป่ะน้าเดชอ่ะแล้วปรากฏว่าไม่ส่งอ่ะไปส่งอีกคนหนึ่งก่อน แล้วค่อยมาส่งเด็กให้อยู่คนสุดท้ายหรือเปล่าวะเออปรากฏว่าพยานอีกคนหนึ่งบอกว่าส่งเขาคนสุดท้าย เขาบอกว่าน้าเดชเนี่ยไปส่งน้องอายุสิบสามเนี่ยแล้วพ่อเขาก็มารับ มารับจากรถตู้ แล้ว ก็ไปส่งเธอแล้วไม่รู้ไปจะข่มขืนตรงไหนอ่ะ เออ มันก็เป็นเรื่องโอละพ่อโอละแม่กันไปเลยนะครับผมเลยอยากจะเล่าว่า บางครั้งอ่ะเวลาเราจะวิพากษ์วิจารณ์เราจะด่าใครไอ้พวกนักรบไซเบอร์ทั้งหลายเนี่ยไอ้นักรบโซเชียลทั้งหลายเนี่ยตั้งสติดีๆก่อนนะอย่าพึ่งเพราะเราไม่ได้ไปเห็นเหตุการณ์เราไม่ได้ซ่อนอยู่เบาะหลังรถตู้แอบดูเขาเอากันไม่ใช่ ต้องดูก่อนโดยเฉพาะสื่อกระแสหลักอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ไม่แน่เห็นไหมไอ้เสี่ยแป้งอ่ะบอกโดนวิสามัญฆาตกรรมแล้วอ่ะ มันยังไม่เห็นตัวมันเลยอ่ะ นะจะบอกให้ คดีที่เป็นแพะเยอะแยะมากมายนะเดี๋ยวผมจะเล่าคดีหนึ่งให้ฟัง คือเป็นทาวน์เฮาส์นะครับเป็นทาวน์เฮาส์ ในหมู่บ้านแล้วก็ผัวเมียคู่นี้แม่งจะทะเลาะกันประจำจะเสียงดังด่ากันประจำแต่ไม่ถึงขั้นกับตบตีกันนะทาวน์เฮาส์อ่ะบ้านข้างๆก็ได้ยินกันหมด เป็นเนืองนิดทะเลาะกันจนแบบเออ เขาก็รู้ละ เขาก็ก็รำคาญแต่ก็ไม่รู้จะทำไงได้เรื่องผัวเมียนะ แล้ววันหนึ่งนะครับ มีขโมยเข้าบ้าน ไอ้ผัวเมียคู่นี้ ปรากฏว่าเมียอยู่ในบ้านขโมยมันนึกว่า ไม่มีใครอยู่ ไปเจอประจันหน้าขโมยมันตกใจมันก็แทง เมียแทงผู้หญิงตาย แล้วมันก็รีบหนีไป นะครับไอ้พวกนี้น่ากลัวไอ้พวกโจรกระจอกน่ากลัวนะ ใครมาจี้เรามาเอาปืนจ่อหัวเราเอามีดจี้เรา ถ้าเป็นโจรมืออาชีพ มันมีมาตรฐานสูงมันไม่แทงใครมันไม่ยิงใครง่ายๆหรอกครับเพราะมันรู้ว่าแค่ฉกชิงวิ่งราว ก็ติดคุกแป๊บเดียวถ้าไปฆ่าปุ๊บแม่งติดคุกหนัก ไม่แต่ไอ้โจรกระจอกอะแม่งกลัวตัวมันกลัวด้วยนะไอ้ที่มันมีดมันกลัวนะมันกลัวคนที่มันจี้นะยึกยักมันแทงเลยอะยึกยักมันยิงเลยไอ้พวกนี้น่ากลัว ถ้าเราจะโดนปล้นโดนจี้ ก็ขอให้เจอโจรแบบมืออาชีพนะอย่าไปเจอโจรกระจอกเพราะนั้นมันอันตรายกับเรา อ่ะย้อนกลับมาก่อน ปรากฏว่าเมียก็มีมีดปัก อยู่ที่บ้าน ผัวกลับมา จากบ้าน ก็เห็นสิ่งปกติผิดปกติแล้ว ใช่ป่ะเฮ้ย ประตู ไม่ได้ล็อกไว้อะไรไว้ก็เลยตะโกนเรียกเมียทำเป็นโวยวาย เอะอะ ปุ๊บ แล้วผัวก็เข้าบ้านไปประตูก็เปิดอยู่เข้าบ้านไปเห็นเมียนอนมีมีดปักอกอยู่ ในบ้าน ผัวก็ ตะโกนแบบโวยวายแบบตกใจอ่ะข้างบ้านก็แบบสอดรู้สอดเห็นอยู่แล้วไง ตอนแรกก็มาดูดูปุ๊บพอปุ๊บก็รีบกูเข้ามา สองสามคนเข้ามาผัวกำลังจะเอามีด ดึงออกจากอกเมีย คนมาเห็นพอดีเพื่อนบ้าน จบครับติดคุกครับฆ่าเมียเพราะสืบพยานสืบอะไรแล้วไอ้นี่มันทะเลาะกันประจำมีเหตุจูงใจ มีมูลเหตุจูงใจที่ฆ่าเมีย นี่แหละครับมีแพะแบบนี้ อยู่ในคุก เยอะ มากครับจำนวนด้วยหลักฐาน นะครับจำได้มามีตำรวจ สามสี่ คนน่ะที่โดนข้อหาไปข่มขืนเด็กจับเด็กไป ในห้องขังและไปข่มขืน บางคนก็ตายในคุกตรอมใจตาย บางคนก็แก่งากเลยกว่าจะออกมาปรากฏว่าเด็กแม่งโกหกครับ ไม่ได้ข่มขืนจริง นั่นแหละชีวิต บางครั้งแม่งเศร้า เอาเศร้าจริงๆนะ คนที่ไปติดคุกแล้วไม่ได้ทำอ่ะมันเศร้ามากถ้าไปฆ่าคนตายติดคุกมันก็ไม่เศร้าถ้าไปโกงเขาติดคุกมันไม่เศร้าอ่ะ แต่ถ้าไม่ได้ทำแล้วแม่งไปติดคุกอ่ะแม่งโคตรเศร้าเลยมันเหมือนตายทั้งเป็นนะครับผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับจริงๆข่าวแบบนี้ผมไม่ค่อยจะมาพูดถึงแต่เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับพวกเราครับ พวกนักรบโซเชียลพวกนักรบ ไซเบอร์ทั้งหลายนะครับ อย่าเพิ่งไปพิมพ์ด่าใครเขา อย่าเพิ่งฟังหูไว้หูก่อน ดูข่าวหลายๆช่องก่อน นะ แล้วค่อยพิมพ์จริงๆแล้วไม่ต้องควรต้องพิมพ์หรอกเพราะมัน มันมีแต่เสียกับเสียครับโดนฟ้องโดนแจ้งความไปเยอะแยะมากมายแล้วนะไอ้ที่ไปด่าเขาอะนะ อ้าว ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะตอนนี้ก็ยังไม่สิ้นสุดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างน้าเดชไอ้พยานสองคนนั้นมันเป็นพยานจริงหรือพยานปลอมก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง นะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ใครกลัวใครคนขับรถตู้ก็กลัวผู้โดยสารผู้โดยสารก็กลัวคนขับรถตู้แท็กซี่เหมือนกันคนขับแท็กซี่ก็กลัวผู้โดยสารปล้น ผู้โดยสารก็กลัวคนขับแท็กซี่ปล้นก็เหมือนกันแหละครับก็มันก็ต่างคนต่างกลัว ก็ต้องระวังตัวกัน ก็แล้วแต่ดวงแล้วกันไม่รู้จะระวังยังไงไปเจอคนเลวคนเหี้ยเนาะ มาซื้อหนังสือผมดีกว่าครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับ เล่มนี้ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทรวมรวมสายมูเตลูไว้ทั้งหมด ในนี้นะ มีองค์เทพต่างๆนะเราก็ควรจะรู้ว่าเราต้องมีเทวดาประจำตัวมีเทพเทพประจำตัว สักองค์หนึ่งนะแล้วองค์อื่นก็เป็นรองรองรองเวลาเรากราบไหว้บูชาขอพร บนบานศาลกล่าวจะได้ทำดังถูกวิธีนะครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทแพงไปเปล่าอ่ะไม่แพงครับเพราะว่าเอาไปเข้ากองทุนอิสรพลครับกองทุนนี้ดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัด นะดูแลมาหลายปีละ มันเป็นความสุขนะเวลาเราไปช่วยผู้ยากไร้หรือเราเอาอาหารไปให้หมาจรจัดกินนะถ้าเราได้สบสายตามันมันสบสายตาเรานะปิ๊งนะ มันมีความสุขจริงๆผมจะบอกให้มาช่วยสมทบทุนกันด้วยนะครับอย่าซื้อเล่มเดียวนะครับซื้อหลายๆเล่มหน่อยใกล้ปีใหม่แล้วครับไปฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายพรรคพวกเพื่อนฝูงลูกน้องไปฝากได้นะญาติสนิทมิตรสหายครับผมซื้อหลายๆเล่มเงินจะได้เข้ากองทุนอิสรพลเยอะๆครับผมฟังจบแล้ว อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องอ้าวเดี๋ยวมาติดต่อผมก่อนสามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ เบอร์เดียวกันครับขึ้นหน้าจอไว้แล้วนะครับผมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาท้ายคลิปหน่อยครับนาทีเดียว มีกระถางแคนตัสมีน้ำหอมมูเตรูมนตรามีพระพุทธิราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชค จ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติเป็นผู้สร้าง นะ สวยงามมากมีทั้งพระบูชาและก็พระเหรียญครับ มีกล้วยตากบางกระทุ่มมีกล้วยกวนมะพร้าวกวนมะขามกวน มีบ๊วยสามรสแล้วก็มีมะเขือเทศอบแห้งครับไปดูด้วยแล้วก็ช่วยซื้อผมด้วยนะครับผมเพื่อช่วยเหลือผมแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ผลิต ผลิตภัณฑ์ ของผมครับ ขอบคุณครับขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ